นี้
ไปไหนครับ
ยังไม่รู้รับนกเงียบอยู่
ไปรับน้องแอมที่
ที่มาครับ
วัดถ้ำฮวงปู
โอ้ กำลังไป
วัดถ้ำฮวงปูสิบสองกิโล
ทางนี้คงจะดีตอนนี้ดีสุด
ทางเข้าวัดถ้ำฮวงปู โอโอมขับรถ
โอ้วัดก็สวย เห็นวัดไหมเนี่ย น้ำน้ำผุดมาเรา
น้ำผุดนาเรา อุ้ยเราไม่เคยไปเที่ยวเดี๋ยวมาแวะเที่ยว น้ำผุดนาเราเมื่อกี้เนี่ย อ๋อเห็นแต่เขาบอกว่ามาด้านนี้เราไม่เคยมา
เราไม่เคยมาฝั่งนี้
เออมาเส้นนี้ดีกว่า
ทางนี้
ขากลับมาแวะนะ
สามโลอยู่ข้างหน้าเนี่ย ตรงนั้น ก็วางที่สามโล
เอาน้ำผุดทับเรามาด้านนี้คือใกล้แท้
นี่สามโล
ฮะ คือใกล้แท้
แล้วมันกี้อ้อม
เขาคือเขาคือขี่ไปทางพุ่น
แล้วมันกี้อ้อมบักไก่
โอ้ยทางนี้ทางดีกระดอกกระเดีย
โอ้จะมาสัวกันใหญ่เลย
ประเทศไทย ไปแตะสินทาง บ้านห้วยยาง เออ
สามโลนี่ดอกเว้
ขับบ่มาสินนี่เลยบ่รู้จักประเทศไทยแลนด์
ย ห้ากิโล
วัดถ้ำฮวงปูอีก
ร้อยห่วงโต
ห้ากิโล
โอ้โหนี่บ้านใครวะเนี่ย
ถึงแล้ว
ถ้ำห่วงโต
วัดถ้ำฮวงปู ทางเข้าวัดนะคะ
โอ้
ถนน
ยังไงเนี่ย
ถนนดีมาก
สวย ที่จอดที่
เดี๋ยวไปทางด้านซ้าย ที่จอดรถ
โอ้สนุก
ถึงวัดแล้ว
หลบมากหลบหลบ คนขนาดเลย
อืม
เลี้ยวซ้าย แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
อภัยทานเลี้ยวซ้ายแล้ว นั่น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  ไปไปลูก ได้เห็นพอดี แม่จะทำบุญ
ไปใส่บาตร
ขอขอใส่บาตร
ใส่บาตรด้วยค่ะ
ขอใส่บาตรเพิ่นเลย
เออมาทีหลังค่ะขอใส่บาตรด้วยค่ะ
<laughs> อืมนี่เอาไปเลย ใส่ ขอบคุณค่ะ <laughs> ท่านน่าจะไปข้างนอกอะ
ทีนี้ไปไหนต่อ โอ้ ล็อกไว้เลย
กำลังไปที่ร้านอาหารปูนาแสนสวย คอนสาร
ถึงนาโลครับ บ้า เลี้ยวซ้ายนี่ไปใช่
ถึงแล้ว
เสียสวยเลี้ยงปูนาเพื่อการพัฒนาอาชีพ
ปูนาแสนสวยคอนสารนะคะ
ขี่แล้วเราขี่กลับไปแค่นั้น เดี๋ยวทางเข้าบ้านเขา เนาะ
บรรยากาศภายในร้าน
มันหล่นแล้วมันแตกอ่ะเอาซื้อเลยกินเลย
ค เยอะมาก
มีปูเดินด้วยนะอยู่ด้านหลัง
คนเยอะมาก เป็นฟาร์มปูนานะคะ เห็นไหมปูนา ฟาร์มปูนาจริงๆ ปูนา
ไม่หลับปากอยู่เห็นไหม
เห็นไหมสี่ลูก ปูนาจริงๆ บรรยากาศร่มรื่น อืม
อัดแล้วเหรอยังไม่อัดเลย
อืม อัด
อัดแล้ว
อัดแล้ว
ว้ายที่นี่เขาเลี้ยงหมูด้วยค่ะ หมูใส่เสื้อค่ะ
มีหมูหมู หมูใส่เสื้อสี
สีแรง
สี สีปูน สีอิฐ
มีนกด้วยนกหรือไก่ มันโดดใส่กูกินดิ บอนะกูกินนี่มันเกี้ยงนี่มันกูบ่
ตัวบักใหญ่เพียเพีย ดูในนั้นกินมันเพียตัวนี้ใหญ่กว่าอีก
เห็นปูนาไหมคะ ตัวบักเยอะเลย ปูนาตัวบักเยอะ พาหมูมาศึกษาดูงานที่ฟาร์มปูนา นะ มาโอม
เฮ้ยใคร
หยุดเถอะ กินอิ่มแล้วพระถังซัมจั๋ง
ใครบอกไม่ใช่พระถังซัมจั๋งลูกนิมิต เดี๋ยวเพิ่งหยอดก่อนถ่ายรูปหนึ่งสอง ไม่ใช่ forget me not มันเป็นต้นเตี้ย
กินอิ่มแล้วก็จะกลับ
กลับไปทำอะไร
ไปนอน
กลับไปนอน ไปที่ฝาก
<laughs>